ฟันพี่ไปเลย
เหย็น
ทำไมวิ่งออฟไซด์อ่ะ
มีออฟไซด์
ฟันพี่อ่ะ
เสื้อแบบน่าจะล้ำหน้าน่าจะล้ำหน้าน่าจะล้ำหน้า
น้องๆแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อะไรจากทางท้ายเลย
โค้กครับ
ปาล์มครับ
แกนครับ
ปั้นครับ
วันนี้พี่ๆมีเกมมาให้น้องๆเล่น เดี๋ยวเราจะเล่นเกมคำต้องห้ามใคร คะแนนน้อยที่สุดจะโดนทำโทษแต่ยังอะไรยังไม่บอก โอเค
ไม่จะเชื่อ
รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
อะไร
มาดิ
ทั้งหมดที่เราเจอประจำ
มาแล้วกูอะไรเนี่ย
อันนี้เริ่มเลยครับพี่
เริ่มเลย
เอาเลยเอาเริ่มเหลากันเลย
ตื่นนอนมาพี่ทำอะไรก่อนเลย
ไม่รู้
ตอนนี้อย่ากลัวดิ
โค้กก่อนซ้อมกินอะไรวะ
กินข้าวมาเมื่อกี้นี้
กินข้าว ก่อนลงแข่งอ่ะ
กินกล้วย
กินกล้วยกินอะไรวะ
เวลาพี่อยู่กับแฟนพี่รู้สึกไง อยู่กับแฟนรู้สึกว่ารู้สึกยังไง
เหนื่อย
อยู่แฟนรู้สึกเหนื่อย
เองเหนื่อยไหมล่ะ
เฮ้ยผมรู้แล้ว โอ้ยเธอไม่พี่ตอบบ้างตื่นเช้ามาพี่กินอะไรเป็นอย่างแรก
แกน
ขี้ ยอก
ถ้าพี่เหนื่อยพี่ทำไงพี่เหนื่อยพี่ทำไง
ต้องตอบเนาะ
กูพอแบบกูจะรู้แล้วนะ กูนี่มันเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับตอ
เหนื่อยทำไง
เวลาพี่ไปทะเลพี่รู้สึกไงไม่รู้
รู้แล้ว
ก็ตอบดิ
รู้สึกหิวไง
ไปเลย
ไม่ได้กินข้าวไป
กูนอกแน่เลยว่ะ
พวกรู้มากอ่ะพวกเนี้ย
คำว่าอะไรวะคำว่าอะไร
แบบแข่งเสร็จนี้เราแบบมีกำลังใจปะ
ฮะ
แข่งเสร็จมีกำลังใจปะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไร
หรือก็มีกำลังใจนะเพราะอะไร
ฮะ
เพราะอะไร
แล้วทำไงมันจะได้ดีขึ้น
น้ำดื่มเราตาเลย
คามาโด ทำไม
แล้วก็
แล้วเราไปเล่นฟิตเนสเจส
แล้วก็
เกเตเลสคุณเนี้ย
เพื่ออะไร
กินแล้วไหม
กินเพื่ออะไรกินแล้วทำไม
กินแล้วไหม
หายเหนื่อย
แล้วกินแล้วช่วยอะไรช่วยอะไร
สดชื่น
เวลาเองกินอ่ะ กินให้แบบ
เดี๋ยวผมทำก่อน
เดี๋ยวกินให้หายเหนื่อยเองกินอะไร
อามิตาพูด
กล้วย
มันหายเหนื่อยไงกล้วย
กินกล้วยมันช่วยแบบบำรุงไง พี่กินน้ำพวกนี้แล้วเป็นไง
ฮะ
สดชื่นไหม
อิ่ม
โอ้ไม่จบอ่ะ
ไม่ต้องเหลได้ไหม
พี่แกกินน้ำพวกนี้เป็นไง
อีก10 วินาที
ดี
ฮะ
ดี
เวลาก่อนลงสนาม
ลุมเลย
ชอบกินน้ำอะไร
กินแล้วไหมพี่แกกินน้ำอะไร
กินข้าวเสร็จ
น้ำอะไร
บอกให้เกลือแร่
น้ำท่อม
แล้วก็ต้องทายใช่ไหมว่าคำบนหัวเราคืออะไร
เอาอะไรได้จากโค้ชก่อน
ผมเหรอ
เอ้ยจื้ย
ไอ้ น้ำช้างเหรอ
เอ้ย
ช้างเหรอ
เอาให้ชัวร์
ช้าง น้ำช้าง
แล้วก็ถอดออกเหรอ
พี่จะอะไรวะเนี่ย
เกลือเลย
ผมน่าจะสดชื่น ยากจัง
เกลือแกแหละ
คิดไม่ออกเลยว่ะ
ตอบเลย
น้ำช้างเหรอ
เปิดดู
น้ำช้างเหรอวะ
นะมันต้องรวมทีละคนนะ
ไม่เห็นมีเลย
ฝั่งนู้น
อ๋อเหรอน้ำดื่มโห
เลยช็อตนี้
ถือว่าใกล้เคียงนะ
ชัด
ปั้น
น้ำดื่ม
สดชื่น
ผมบอกไปแล้ว
ไปทะเลรู้สึก
สอนหมดเลยไง
น้ำดื่ม
สาดลงไป
โอเคถือว่ารอบนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปรอบต่อไปอ่ะ
อ๋อต้องทายถูกทายถูกเต็ง
น้ำดื่ม
เราจะได้คะแนนอีก
ได้คะแนนโอเค
ใกล้เคียงเราสุดแล้ว
โคตรได้
ตอนนี้ถือว่าใกล้ตัวเราที่สุดแล้ว
เล่นกูแล้วอย่างเงี้ยแม่งโจมตีกูแล้ว
พร้อมครับหมวดนี้เป็นหมวดที่ใกล้ตัวพวกเราที่สุดแล้วเริ่มจากโค้กเลย
พี่นนท์พาใครมาวันเนี้ย
พาลูก
เราเล่นกีฬาอะไร
อะไรพี่
เราเล่นกีฬาอะไร
เล่นกีฬาอะไรอ่ะผมเล่นได้ทุกกีฬา
วันนี้เรามาซ้อมอะไร
ฮะ
วันนี้เรามาซ้อมอะไร
ซ้อมกีฬาไง
กีฬาอะไร
กีฬาวิ่งเนาะ
อุ้ย พี่แมน
ไม่จะหลุด
อุ้ย
ไอ้โค้กเราชอบโดนแบบกรรมการไม่ชอบเป่าเราลูกอะไรแบบโดนเสียประตูอ่ะอุ้ย
โกงมันชอบโดนโกง
หลุดปะหลุดปะวะ
ยัน
เออ
เวลาพี่ไป
อะไรวะ
เนี่ยบางนาพี่ไปทำอะไรบ้าง ช้อปปิ้งอะไรพี่ชอบทำอะไร
นอน
ฮะ
ไปนอนที่ห้างสรรพสินค้า
นอน
ปาล์มเข้าห้องนี้ต้องทำไง
ฮะ
เข้าห้องทำ
ล่าสุดเลยล่าสุดเองไปทำอะไรด้วยเอา
ไม่ดื่มน้ำ
เองไปทำอะไรไปทำอะไร
อาบน้ำ
ไม่เองได้ยินจากตรงไหนมา ได้ยินอะไรมาจากตรงไหน คำแรกที่ได้ยินคิดว่าอะไรตอนแรกเองได้ยินจากอะไรอะ เยอะเลย
จากบ้านนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ พี่ชอบสตั๊ดยี่ห้ออะไรที่สุด สตั๊ดที่ชอบที่สุดเลยยี่ห้อที่ชอบตัวเองใส่แล้วรู้สึกว่าถนัด
เออ
กูว่ากูรู้ของกูแล้ว
บ้า
ตอบต้องตอบ
เออยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไร
น่าจะไม่ปลอดภัยเนาะเองอะ
ยี่ห้ออะไร เอ้า
เองอยู่
ชอบป่ะพี่ชอบสตั๊ดป่ะ
สตั๊ดที่ชอบที่สุด
พี่ชอบ
ตาไก่
ไม่รองเท้าไม่เดี๋ยว
สตาร์ทอะ
ตาไก่ไม่เคยใส่เหรอ
ตะไคร้สตาร์ท
อย่าย้ำคำนี้อย่าย้ำคำ
ตะไก่อะมีเท้าสตาร์ทด้วยตะไก่
นี้ หมี
เป็นรองเท้า
ไม่ เคยเจอแต่รองเท้าจริงเคยเจอแต่รองเท้า
ของกูน่าจะดีแล้ว
มั่นใจไม่มั่นใจ
เอาใจแล้วผมเรื่องของผมอะไร
ชัวร์
ชัวร์แล้วตอนนี้เอา
ไม่เชื่อหรอกว่าชัวร์
ว่าชัวร์เนี่ยไม่เกินอีกขั้นไปอ่ะอย่ารักเชื่อกูดิ ไม่รอดครับพวกนี้หรอก เอาแต่ล่าสุดเนี่ย
ลายมันมีเท่านี้
พี่ใส่อะไรมาพี่ใส่อะไรมาเนี่ย
อาดิดาสไนกี้
ใส่อะไรมา
ถุงเท้า
ไอ้ดาสไนกี้
ไม่นะพี่ใส่อะไรมา
ยี่ห้ออะไร
เออ
อ่ะยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไร
ทำไมจี้อย่างนี้นะ
ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรมา ตอบดิ
ไม่เดี๋ยวนะ
ตาไก่
เวลาซ้อมชอบใส่อะไรอ่ะผ้าใบหรือสตั๊ด
ตาไก่
ไม่ได้ดิ
ตายเลยเนี่ย
โอ้ยตาย
ก็ตายดิ
เออ ตอบไปหน่อย
เออ
ไลน์แมนมีหน้าที่ทำอะไร
ย
ยกอะไร
กธง
โอเค
แล้วเราชอบโดนยิงยังไงเราชอบโดนยิงไงเวลาไลน์แมนไม่ทำ
ฟันพี่ทำไมฟันพี่ทำไม ครบ ฟันพี่ไปเลย
เหย็น
ทำไมวิ่ง ทำไมวิ่ง offside อ่ะ
มาพี่เหย็น
ทำไมวิ่ง offside อ่ะ
มีเอาซ้าย
ฟันพี่อ่ะ
เสื้อแบบน่าจะล้ำหน้าน่าจะล้ำหน้าน่าจะล้ำหน้า
อะไรวะ เอาเองก่อนที่ได้ยินได้ยินจากไหนวันนั้นอะ
เย้ย
ได้ยินเสียงคำแรกที่แบบใจสั่นเลยได้ยินมาจากทางไหน
ฝั่งนู้น
เอาดีๆดิ
จะเอา คนน่ารักอะ
จะมองหมดเลยพะโล้ละ
พี่ธงเขาชอบเตรียมอะไรให้พวกเราบ้าง พี่แกน
ของ
อะไรบ้าง
น่ะดูดิ
ไม่
ดูดิ
มีอะไรบ้าง ที่เราต้องใช้แบบใช้มาซ้อม
น้ำดื่มอย่างเงี้ยไงน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยแบบมันสดชื่นชื่นใจ
น้ำดื่มน้ำดื่ม ตาอะไรน้ำดื่มตาอะไร
ตาไก่
ตาช้าง
น้ำดื่มอะไรตาไก่วะ
ตาช้างตาช้าง
ฮะ
ตาช้าง
เอาเธอได้ยินจากวันนั้นได้ยินจากตรงไหน
ฝั่งนู้นโอ้โหเหี้ยเอ้ยตรงนั้นมันขาดอะไรวะพี่
30 วิ
เออมันขาดอะไร
ขาดอะไรวะ
สิบป่ะ
เออวันนั้น
ไม่จอบบอล
มันขาดอะไรวะ
ขาดอะไร
ไหนตรงไหน
นั่นน่ะโอ้ไม่เอาลูกบอลมาซ้อมเลยมั้ง
เออลูกบอลไปไหนวะเนี่ย
กะวิ่งยับอ่ะวันเนี้ย
วันนั้นเองทำไงถึงได้เพย์ห้าวะ
ตอบดิ
ไหนตอบดิ
ตอบดิ
เตะชนเสา
โอ้ย
อ้าวไม่เข้าอ่ะ
หมดแล้ว
ตอบเดี๋ยวยังกันได้คะแนนหรอก
ของปาล์มครับ
ยิง ไม่ใช่หรอ
ของกูนี่มันมีแค่รองเท้าไนกี้กับรองเท้าสตาร์ทจะมีอยู่สองอย่างที่ห้องอยู่ในใจ
ตอบ
ที่ย้ำเยอะ
นี่น่าลูก อันนั้นนะล้ำหน้าประตู รองเท้า
อ่ะลองดูครับ
รองเท้าไงก็ตอบรองเท้า
มั่นใจด้วย
เออรองเท้า
สตาร์ทโอ้โห
นี่มันง่ายมากเลยนะ
เออเราอย่าไม่แกไม่ต้องตาไก่ตาไก่แม่งไม่ต้องตาไก่เดี๋ยว
ชัวร์เลย
อะไรพี่
น้องแคม ฟุตบอล
ไม่ใช่
ไม่ใช่เกือบถูกอ่ะ
อันนี้ได้ไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้
ได้ครับ
โอ้
อาจารย์เอ เว้ยตอนนี้กูไม่ได้กูไม่รู้ทำไงแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
พี่เราจะฟังน้องกันแล้วมั้งนะ ตอนนี้กูไม่ได้ไม่รู้ทำไงแล้ว
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยแฟนพี่คนไง แฟนพี่
ยักษ์
ยักษ์เลยอะ
พอจะรู้แล้วพอจะรู้แล้ว
ยักษ์ใหญ่ไหม
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กวะ
น่าจะแบบอย่างเงี้ยเมีย
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็ก
พี่ชอบเรียกพี่นุอะไรชอบเรียกพี่นุอะพี่นุทำไม
พี่ชาย
พี่ชายไม่ได้
พี่ปานแฟนพี่แกนแบบตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่มากปะตัวใหญ่มากปะ ตัวใหญ่มากปะ
กำลังน่ารักน่ารัก
XXL
เฮ้ยเรามาเล่นอะไรแฟนพี่แกนน่ะ
พี่โค้ก พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนสเปค
ขาว หมวยแบบคิมเบอรี่เลยอะ
เออจบ พี่ชอบผู้หญิงแบบไหน
XXL
แกไม่แพ้เลยอ่ะ
เนอะแล้วเองชอบผู้หญิงแบบไหน
ฮะ
ชอบผู้หญิงแบบไหน
คนที่ไม่หักอกผมอะ
แบบสวย
จนไปเห็นกับตา
จนมาใจมาเจ
beautiful ผมไม่ชอบแล้วช่วงนี้
แล้วชอบอะไร
ไม่ชอบชอบคนที่ไม่หักอกอ่ะ
ดี
แค่นั้นแหละ
จะร้องไห้วะน้อง
สเปคพี่เป็นไง
ตัวเล็กปะ
ดูแล้ว
ตัวเล็กไหมหรือตัวใหญ่
ฮะ XXL
โอ้โหต้องอย่างงี้
ข้ามกันเลย
แล้วต้องอย่างงี้มันยอมแพ้ปะ ตายปะ หนีก็แย่ดิ
เวลา
น่ารักไงแล้วพี่ชอบผู้หญิงน่ารักปะล่ะ
XXL
ตอนนี้ปิดกล้องเลิกเล่น
แต่ของลองร้องเพลงนี้เป็นบ้างของพี่แหลมอะ Intersexy Lady
ไม่รู้ไม่ค่อยฟังเพลง
ใครตัวเล็กที่สุดในทีมเรา
พี่ให้พี่นุ พี่แกนให้ใคร
เอาแบบตัวเล็กที่สุดเลย
ไม่ใช่เหรอ
ตัวเล็กที่สุดนะ
แก น่ารักกี่แล้วพี่นุนะกันเอง
หวานเจี๊ยบ
ใครตัวเล็กที่สุดในทีม
ลูกโชว์นี่แบบเป็นไง ลูกโชว์อะ
ฮะ so cute
ตัวคิ้ว กวนอันตรายแล้ว อ๋อ อาจารย์ อะไรวะ
ไอ้บ้านนี่แหละ อันนี้แหละ
เตะปากน้องออกกล้องเลย
คุณเล่นเหรอ
พูดจริง
ก็ไม่จริงที่สุดแล้ว
จริง
ตัวเล็กนี่มีผลป่ะเวลาเล่นฟุตบอล แกน พี่เล่นกองหลังเนี่ยพี่ว่ามันมีผลป่ะ
No
หรอ
I first
ไม่กองหลังหุ่นควรเป็นยังไงแบบว่า รูปร่างควรเป็นไง สำหรับพี่
I love you
พี่ปั้นสำหรับพี่กองหลังควร
ไอ้เบ็ดเบ็ดอะ
อืม
กองกลาง
ฮะ
กองกลาง
กลางก็ เบ็ดเบ็ดเหมือนกันฟิตเนสต้องมี
ปีก ปีก
คิ้วๆแหละ
กองหน้า
ฮะของหน้าตัวใหญ่แหละ
โค้กเมื่อกี้เซ็กซี่ป่ะ
หน้าต่ำ
ฮะ
โค้กเมื่อกี้เซ็กซี่ป่ะ
ใคร
เมื่อกี้
ที่ถ่ายรูปอะนะ
เองว่าไง
ไม่เท่าไหร่
กับแฟนเองอะ ใครนี่กว่า
ใครเซ็กซี่กว่า
แฟนผมแจ่มกว่าเยอะแฟน
ใครเซ็กซี่กว่า
ใครเซ็กซี่กว่า
ผมแจ่มกว่าเยอะ แฟนผมน้าสุดแล้ว
ไม่ก็พูดเลยว่าเซ็กซี่กว่าไม่เซ็กซี่กว่าใช่ไหมล่ะ
เออเอาแค่นั้นจบ
ถ้าไม่งั้นก็แบบโอ้
แฟนเองน่ารักสุดแล้ว
น่ารักดิ
แฟน
แฟน
ใครมั่ง
พี่น่ารักป่ะ
พี่น่ารักไหม
แฟนใครแฟนใครพี่น่ารัก
มีแฟน
น่ารัก
ไม่มีแฟน
คนคุยเองน่ารักไหม
ไม่มียังไม่มี แฟนพี่น่ารักไหม ไม่ต้องระแวงแฟนพี่น่ารักเปล่า
เออ เออ
XXL
ย้ำคำเดิม
เว้ย ครับจะไม่เล่นแทนพี่แกนดิ
งั้นตอบเลยถ้าทุกคนรู้ พอรู้ในหัวไหมพอรู้ในหัวไหม
เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะ เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะน่ารักตัวเล็ก
มึงลองร้องเพลงตามกูก่อนดิ
เซ็กซี่เหรอ เซ็กซี่
ตอบแล้วแหละ
เซ็กซี่ เซ็กซี่
สวย
สวัสดีครับ
สวย
หมวย อุ้ย
ของกูมีสองคำมีคำว่าน่ารักกับคำว่า
อ่ะ
XXL
ตัวใหญ่
อ่ะ ตอบ
ไปน่ารักดีกว่า
โอเค
XXL
แทบ100%
อะไร
100%ฟัน
แกยังไม่ก่อน
อะไร ตัวเล็ก
เอ้ยไม่ใช่
เอ๊ะชัวร์
ว่าอันนี้กูรู้แล้วอันนี้กูบอกเขาเอง 100% เลย อันนี้กูบอกเขาเอง 100% นะ
ไม่ใช่คำนั้นไม่ใช่คำนั้น
ถือว่าเป็นรอบตัดสินนะ
คือแพ้โดนนะเนี่ยคือไม่มีใครมีคะแนนเลยนะ โอเค
โอ้แล้วคะแนนผม2 แต้มอ่ะ
เริ่มได้จับเวลา
เฮ้ยขอเลยพี่ปันก่อนเลยดีกว่า
ได้
ขอเลยพี่ปันก่อนเลยดีกว่าป่ะ
เอามาดิ
เออป่ะมาดิบ้านนี่อะไร เนี่ย อะไรเร็ว
ฟัน
ฟันทำไมฟันทำไมฟันทำไม ฟันทำไม
เรียบร้อย
แม่ง 100%
อะไรไม่พูดทำไม
มึงบอกไม่ใช่ไม่ใช่
ของฉันน่ะรู้เลยจะเป็นอันเนี้ย
ทำไม
ใช่เหรอวะ
พี่ห้อยยังวะ
อะไรนะ
พุงพี่ห้อย พุงพี่ห้อย อะไรอ่ะ พุงเหรอ
เดินได้เห็นตา
ใจมัน
จะไม่เล่นปากไงนึกว่าปาก
เดี๋ยว เออกูก็ไม่คิดเนาะ
เอาเรามีสิทธิ์พูดด้วยหรอ
ไม่มีสิทธิ์แล้วเราอะ
นอกจากเล่นบอลนี่พี่เล่นอะไร
เทนนิส
เครียดเลย
บาสเล่นเป็นบาส
เสียวอ่ะเสียวคำเนี้ย เสียวคำเนี้ยมีสองคำอีกแล้วเนี่ยมีคำนี้กับคำตรงเนี้ย คำเนี้ย
สะดือเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยนักบาสเวลาเขาชูตเขาเรียกอะไรกระโดด
ดังอ๋อ อันนี้เหรอ อ้าว กูเดิน
นิดเดียว
กูเดินทางสะดวกแล้ว ไอ้บ้า
ได้ว่ามั่นใจว่ามั่นใจว่า
ตายเลยตอบเลยยังไงก็รอดแล้ว
ผมรู้แล้ว
เอาเองอะไรอ่ะ
ถ้ารู้แล้วก็
ปาก
ผิดมาพี่เล่นต่อ
อะไร
จะคิวมึง
อะไร
ปากทำไม ปากทำไม
ปากแห้ง ปากแห้งเหรอ
ปากเหม็นนะพี่
แมลงมีสีที่มันกระพริบกระพริบกับแมลงอะไร
แมงวี
ที่มีสีที่กระตอนคืนนะปิ๊บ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 
ไปเวนั้นเลยเหรอ
เออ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 
ห้อยมาไงวะ
ห้อย
ของฉันน่าจะเป็นคำว่า ดัง
ไปนั้นดังก็ดังไม่ได้อยู่นะ
โอเค เฮ้ยได้นะ
ใครคนโดนเอาสรุปหน่อยแล้ว
พี่โค้ก
ตามดิ
ไม่พี่โค้กผิดสองรอบ
โค้กผิดสองรอบ
ง่อย แม่ง ตอบจริงด้วยโอ้โดน
โดนอะไรพี่
โดนอะไรพี่โดนอะไร
ซ้อมบอลเฉย
นี่บทลงโทษ
อะไรอ่ะ
หนีบไป หนีบให้หมด
เอาให้หมดเนี่ย
มีให้หมดไม่ต้อง
พอดีหน้ารอไปหน่อย เสริมจมูกให้น้องหน่อย
ไม่อยู่อ่ะ
ไอ้เขาไม่จ่อหูเหรอ หนีบฟัน
มันได้หามันหา
โอ๊ย
นะ
หน้ามัน หน้ามันมันดีดออกอะ
โอ้ยเอาพี่หมดแล้ว
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
เดี๋ยวเซลฟี่ก่อนเซลฟี่
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปลงสโมสรด้วย
โอ้ยน้ำตาไหลแล้ว
หลักฐานหลักฐาน
โอ้ยน้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแล้วเฮีย
มองกล้องมองกล้อง
น้ำตาไหลแล้ว
ทุกคน
แขนมาแล้วอ่ะ1 2 3โอเคครับ
เอาจะดึง สวัสดีครับก็พวกผมก็เล่นเกมจบมานะครับก็ฝากติดตามพวกผมด้วยครับ SAMUTPRAKAN CITY แล้วก็ ฝากมาร่วมเชียร์ร่วมแรงร่วมใจที่สนามสมุทรปราการกันด้วยนะครับ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ SAMUTPRAKAN CITY พวกเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับครับผม
ครับก็ฝากติดตามตาไก่ ตาไก่ของพี่แกนด้วยนะครับ วันนี้พูดแต่ตาไก่ครับผมครับ
ไปฟัน XL
แล้วก็ฝากติดตาม XXL พี่แกนด้วย เจ้าครับ ฝากติดตามผลงานพวกเราครับ SAMUTPRAKAN CITY ครับ ขอให้ ทุกคน ร่วมมาสนุกมาเชียร์กันเยอะๆครับ นะครับ
ขอบคุณครับ